ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิด
วันที่ 1 เมษายนของทุกปีเป็นวันข้าราชการพลเรือน นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2471 ที่พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนมีผลบังคับใช้ ตามที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงวางระเบียบแบบแผนให้คนมีความรู้ความสามารถเข้ามารับราชการเป็นอาชีพได้ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าว จังหวัดมหาสารคามจึงได้จัดงานวันข้าราชการพลเรือนโดยกำหนดในวันที่ 31 มีนาคม 2557 เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติและแสดงความยินดีกับข้าราชการผู้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นข้าราชการดีเด่น โดยในปีพุทธศักราช 2557 จังหวัดมหาสารคามมีผู้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นข้าราชการดีเด่นจำนวน 4 รายใน 2 กลุ่ม ประกอบด้วยกลุ่มที่ 2 ตำแหน่งประเภทผู้อำนวยการระดับต้น ประเภทวิชาการระดับชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ ประเภททั่วไประดับอาวุโส ได้แก่นายสุริยันสายเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าอำเภอกันทรวิชัย นางวณิชาตั้งใจ นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการพิเศษ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม นางบุญเรียงบัวละคุณ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกไร่อำเภอแกดำ และในกลุ่มที่ 4 ลูกจ้างประจำ ได้แก่นางลำดวน นามมนตรี ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาเชือก โดยผู้ได้รับการคัดเลือกต่างเป็นผู้ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์ ทุ่มเท เสียสละ และยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก
ปฏิบัติตามระเบียบประการแรกและกฎหมาย แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะเติมเต็มไปก็คือ ให้ ความสำคัญและทุ่มเท เสียสละ นะแล้วก็สามารถที่จะ ทำให้ผู้ร่วมงานของเรานี้ทำงานกับเราได้ด้วยความเต็มใจ
คือการปฏิบัติงานแล้วขอให้ท่านนี้ตั้งใจแล้วก็มีจิตสำนึก ถ้ามีจิตสำนึกแล้วอะไรๆก็สำเร็จนะคะแต่ถ้าไม่มีจิตสำนึกแล้วไม่รู้บทบาทหรือหน้าที่ตัวเอง ทำงานในหน้าที่ให้ดีที่สุด นะคะ
อยากให้ข้าราชการทุกคนนะคะ ตั้งใจทำงานด้วยความทุ่มเทเสียสละแล้วก็ นึกถึงพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะว่าให้ยึดประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองนะคะโดยยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่หนึ่งนะคะ
ก็อยากจะบอกไปถึงข้าราชการทุกท่านนะคะแล้วก็ ตำแหน่งลูกจ้างประจำนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีตำแหน่งที่ อาจ จะไม่สูงนะคะแต่เราก็มีความสามารถที่จะ ช่วยประชาชน ให้ความรู้ ได้นะคะ
อย่างไรก็ตามผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นข้าราชการยังควรที่จะได้น้อมนำพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่า ข้าราชการไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดระดับไหนมีหน้าที่อย่างไร ล้วนแต่มีความสำคัญอยู่ในงานของแผ่นดินทั้งสิ้น ทุกคนทุกฝ่ายจึงไม่ควรจะถือตัวแบ่งแยกกัน หากต้องยกย่องนับถือให้เกียรติกันสมัครสมานร่วมมือร่วมคิดกันให้การปฏิบัติบริหารงานของแผ่นดินดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพและได้ผลพึงประสงค์สมบูรณ์พร้อมทุกส่วน มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่เพราะข้าราชการหมายถึงผู้ที่ทำงานต่างพระเนตรพระกรรณพระมหากษัตริย์ในการบริหารและดูแลประชาชน ทัศนัยศรีมนตรีถ่ายภาพชนกพรโพธิสารสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามรายงาน